ซ่อมบอร์ดแอร์ครับเพื่อนๆจิ้งจกเข้าไปแล้วก็ตุยคาที่เลยเนี่ย อะไรเสียยังไม่รู้นะครับมาในสภาพแบบนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม เพื่อนๆอู้ ไดโนเสาร์ เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะว่าไฟ ป้อนไฟเข้าไปแล้วมันจะมีอะไรไหม อะไรจะช็อตอะไรจะเสียเดี๋ยวมาดูกัน เบื้องต้นเราต้องเอาไดโนเสาร์นี้ออกซะก่อนนะเพื่อนๆนะ ออกซะก่อน เอาจิ้งจก ไดโนเสาร์น้อยออกแล้วก็ทำการล้างก่อนนะเพื่อนๆนะ ล้างก่อนนะ ล้างให้สะอาด ไอ้ดำๆนี่ขูดออกด้วยนะเพื่อนๆนะ ขูดธรรมดานี่นะเพื่อนๆต้องขูดก่อนซ่อม เพราะว่าเผื่อว่าเราปล่อยไฟเข้าไปตัวนี้ยังเป็นเชื้อไฟยังเป็น ไฟยังวิ่งได้อยู่นะเพื่อนนะ นี่ ขูดออกซะก่อนให้สิ้นสงสัยว่า ไฟไม่วิ่งข้ามไปหากันได้ ให้มันอยู่ลายของใครลายของมัน เดี๋ยวก็ล้างอีกทีนึง พอเราทำความสะอาดเรียบร้อยนะเพื่อนๆนะ เราจะต่อไฟ220เข้าไปเลย เราจะต่อเข้าไปตรงไหน เราก็มาไล่ดูสายตัวนี้ สายตัวสีน้ำเงินเนี่ยนะเพื่อนๆนะมันออกจากหม้อแปลงฝั่ง220นะ มันก็มาสอดคล้องกับ เข้ามาตรงนี้ก็จะมาผ่านฟิวส์ ตัวนี้นะเพื่อนๆนะ เนี่ยข้ามมาเนี่ยฟิวส์เนี่ย เห็นไหมฟิวส์นี่ ระเบิดเลยนะครับนะ ฟิวส์ไม่ระเบิดไม่แบบ ไม่มีอะไรช็อตนะมันมีได้สองอย่าง การช็อตเนี่ยช็อตแบบถ้าช็อตอยู่ต้นทางเนี่ยก็คือ จิ้งจกเข้าไปคร่อมวงจรลัดวงจรนะ บ้านอยู่ใกล้ทางใหญ่ก็เป็นอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ <laughs> เสียงเตรีย <laughs> เสียงเตรียเบี้ยวมานี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ขาดแบบไม่ ช็อตอย่างรุนแรงนะ ขาดเพราะ จิ้งจกไปคร่อมวงจร ใส่เข้าไปแล้วก็จบแต่เรายังวางใจไม่ได้เราต้องหาหลอดไฟมาต่อคร่อมฟิวก่อนนะ ฟิวนี้ค่าเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะ ฟิวนี้ กี่แอมป์เนี่ย5 แอมป์ ถึงไหม3 แอมป์นะเพื่อนๆนะฟิว3 แอมป์3 แอมป์หรือ 3.5 ไม่ได้ก็ให้ใกล้เคียงอย่าให้ไกลมากเผื่อมันมีอะไรช็อตจะระเบิดอย่างรุนแรงมีอะไรเสียเพิ่ม แล้วก็เอา หลอดไฟเนี่ยนะเพื่อนๆนะนี่คือหลอดไฟเนี่ย60 หรือ 100 วัตต์ก็ได้เนี่ย ต่อสายมาแล้วก็มาต่อคร่อมเลยนะคร่อมแทนขั้วฟิวนี่นะนี่ สองขั้วก็ทำประจำก็ทำอย่างนี้แหละครับ นี่ขั้นตอนการทดสอบว่าเครื่องมันจะทำงานได้ไหมถ้าเครื่องทำงานได้แล้ว เราค่อย เอาฟิวส์แท้ๆมาใส่ให้มันทำงานในระบบของมันปกตินี่ต่อเข้าไปเลยลายนี้กับลายนี้ก็เป็นลายเดียวกันนะเพื่อนๆนะเอาเลย ต่อลายนี้เอา แล้วก็ไฟ220เข้าจุดนี้ จุดนี้กับจุดนี้ทำไมต้องเข้าจุดนี้กับจุดนี้เพราะว่าจุดไฟ220ที่ไปเข้าหม้อแปลงมันเป็นลายเดียวกัน แล้วก็ต่อเข้าไปเลย ต่อเข้าไปเลย บอร์ดแอร์ยี่ห้ออะไรเพื่อนๆ อันนี้ซ่อมบอร์ดอย่างเดียวนะไม่รู้เลยไม่ใช่ช่างแอร์ถ้าช่างแอร์เขาดูบอร์ดเขารู้เลยนะว่าเป็นบอร์ดยี่ห้ออะไร ผมไม่ค่อยรู้ยี่ห้อหรอกแต่ซ่อมตามวงจรแหละเราก็มีพื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ แอร์นี้ก็ไม่ได้ซ่อมนะครับแอร์ ไม่ได้ซ่อมไม่ได้ติดตั้งซ่อมบอร์ดที่มันเป็นอิเล็กทรอนิกส์นี่แหละ เอา มาดูกันนะเพื่อนๆนะเราจะเสียบปลั๊กดูเลยนะ เสียบปลั๊กนะ พร้อมหรือยังถ้าสมมุติว่า มันมีอะไรช็อตนะไฟตัวนี้ก็จะสว่างเลย วางจุดไหนเนาะจะได้เห็นด้วยกันเลยเนี่ย เดี๋ยวนะ อธิบายเพิ่มเติมนะเพื่อนๆนะ พอไฟเข้าแล้วถ้าหลอดไฟตัวนี้ ไม่สว่างก็แสดงว่าไม่มีอะไรช็อต แต่ว่าไฟที่จุดนี้มันก็วิ่งไปหาหม้อแปลงก็คงวิ่งเข้าไปอยู่แล้วนะเพราะว่า หม้อแปลงตัวนี้มันไม่มีอะไรสลับซับซ้อนไฟ220ก็เข้าขั้ว220ก็จ่ายออกมา12โวลต์มาเข้าจุดนี้นะเพื่อนๆนะ นี่จุดนี้นี่ เป็น3เส้นนะ12 0 12นี่ เขาก็ต่อก็ฟิลเตอร์ออกไปก็จ่ายก็ประมาณ13 14 15โวลต์ก็ว่าไป เพราะว่า ฟิลเตอร์ออกไปแล้วมันจะก็ไฟก็ขยับจากไฟ AC ขึ้นไป สัก 2-3 โวลต์นี่แหละจาก AC 12มาไปเป็น DC ก็13 14 15โวลต์ไม่เป็นไรแล้วก็จ่ายเข้ามามันก็จะมาจ่ายเข้ามาตัวนี้นะเพื่อนๆนะ ไหนล่ะ ดูขั้วอันนี้ขั้วลบของคาปานะนี่นะ ถ้ามันทำงานนะ แต่ตัวนี้ทำงานอยู่แล้วแต่ส่วนอื่นตัวนี้ช็อตไม่ช็อตไม่รู้นะมันคนละส่วน มันคนละส่วนกับที่ จิ้งจกคอมมันเนี่ยเพื่อนๆจะอธิบายเพิ่มเติม อันนี้ขั้วลบ ขั้วบวกอยู่ฝั่งนี้ถ้าอยู่ลายข้างล่างก็ขั้วลบตรงนี้ขั้วบวกตรงนี้มันก็จ่ายเข้ามาตรงนี้นี่เห็นไหมเพื่อนๆนี่ ไฟบวกเนี่ยจ่ายมาตรงนี้คือขบวนการนี้ผ่านไดโอดเข้ามาแล้วนะจ่ายมาตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้มาเข้าขาหนึ่งนะ อย่างงงนะเพื่อนๆนะเข้าขาหนึ่งของ IC 7805 ตัวนี้เป็น IC Regulate เข้าขาหนึ่ง ขากลางเป็นกาวนี่นะเพื่อนๆนี่ ขา3 5 โวลต์นะเพื่อนๆ5 โวลต์ไปเลี้ยงวงจร ดูเหมือนมันลอยไม่ใช่นะเพื่อนๆนะ มันก็คือเหมือนมันลายมันลอยเนี่ยไม่ใช่นะนี่เพราะว่าขากลางนี่มันเป็นแท่นโลหะแล้วก็เขาก็ขันติดแท่นโลหะตัวนี้แล้วก็ขันตัวนี้เข้าไปมันก็เลยเชื่อมกันโดยอัตโนมัติเลย เราจะวัดไฟว่าไฟมันเข้ามาไหมเบื้องต้นนะเดี๋ยวเราจะเสียบปลั๊กดูเราจะมาวัดไฟ แล้วเราถ้ามันได้เราจะมากดปุ่มให้เห็นไปหลายมิตินะเพื่อนๆนะ เห็นไหมล่ะมิติไหนบ้าง เอาจะได้เห็นด้วยกันหลายๆอย่างเลยดูไปพร้อมกันเลยไม่ต้องขยับกล้องบ่อยเพราะทำงาน ถ่ายคลิปคนเดียว นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ้าว อันนี้หลอดไฟเห็นอยู่นะนี่ถ้ามันมีอะไรช็อตก็สว่างขึ้นตรงนี้ เราจะเสียบปลั๊กเลย เตรียมตัว ถ้ามีอะไรบุ๊บบับก็ดูไปด้วยกันเลยนะเพื่อนๆอึ๊บ ตั้งไฟมา50 โวลต์นะเราจะวัดไฟ15 โวลต์อ้าว เสียบปลั๊ก ชึบโอ้เสียบเข้าไปแล้วเพื่อนโอ้สัญญาณที่ดีเลยเดี๋ยววัดดูก่อนนะ สัญญาณที่ดีทำไม ผมมองเห็นบางจุดมันสว่างขึ้นมาแล้วนะ หลอดไฟ LED นะ เดี๋ยวจะมาวัดจุดที่บอกว่าจะวัดให้ดูนี่ อันนี้กาว อันนี้ขาหนึ่ง เอ้ย ผิดขั้ว ขออภัย สีตีนยังรู้พลาด เขียดตะปาดยังตกขอนวัดผิดวัดผิดอันนี้ขาหนึ่ง ชื่อนั่นเห็นไหมเพื่อนนี่ นะเข็มมิเตอร์มันแก่ไปเข็มสองเข็มก็ตีไป15 โวลต์เดี๋ยวดูทางออกนะเพื่อนนะวัดต้องตั้ง10 โวลต์ถึงจะ ตอบสนองทางสายตาที่ดี ถ้าเราวัดไฟ5 โวลต์นะ นี่ขาหนึ่งเรารู้แล้วว่าไฟเข้ามาแล้วขาหนึ่งนี่แล้วขาสองเป็นกาวขาสามไฟออกชึบ นั่นเห็นไหมเพื่อนเนี่ย มันก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าเข็มมิเตอร์แก่เช่นเคยนั่นแหละ <laughs> มันได้ไฟ5 โวลต์มีแล้วนะเพื่อนนะจะลองกด ปุ่มลองดูนะถ้ามันตุ๊ดก็ถือว่าโอเคผ่านคือจบอยู่แค่นี้ใส่ฟิวส์คือจบเลยนะเพื่อนนะฟิวส์ที่มันขาดระเบิดนี่นะก็ เป็นแนวทางให้เพื่อนๆนะวิธีการตรวจเช็คก็ตามขั้นตอนอย่างนี้เผื่อมีอะไรช็อตมันจะไม่ได้เสียหายเพิ่มเติมกดชึก โอเคนะเพื่อนๆนะปิดงาน